สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็มากดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ถ้าคอมเมนต์ไหนยังไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษนะคะ เดี๋ยว มายเลิฟเจเจ จะเข้าไปตอบให้ทุกๆท่านนั่นแหละค่ะนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่คอมเมนต์ทักทายกันนะคะ ก็คือเราได้ไปอ่านคอมเมนต์เราก็มีความสุขเนาะคือกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถึงจะตอบช้าหน่อยก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจเจ ก็ต้องทำงานไปด้วยนะคะ คือบางเราจะมาตอบคอมเมนต์ในช่วงที่เราว่างนะคะ ตอบช้าหน่อยหรือว่ายังไงก็ต้อง ขอโทษขออภัยนะ มายเลิฟเจเจ จะตอบให้ทุกคอมเมนต์นั่นแหละค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับกรณีที่ใครหลาย ๆ คนชอบทำให้ลุงป้ามีคดีนะคะ ไม่ว่าจะไปร้องเรียนอะไร อยากให้เขามีคดีติดตัว อยากเห็นเขาติดคุกนี่แหละค่ะนะคะ คือทำยังไงก็ได้ อยากจะให้ลุงเนี่ยกับป้านี่แหละค่ะ เข้าไปอยู่ในคุกสักครั้งอะไรประมาณนั้นในความคิดของเขานะคะ คือป้าก็ได้พูดมาแล้วนะคะ เราใจเย็นๆ อย่างว่าล่ะค่ะ เมื่อเราไม่มีเส้นมีสายนะคะ อะไรที่เราทำไปมันจะช้าที่สุดนั่นแหละค่ะ ช้าจนเรา เลิกที่จะคิดแล้วอะเมื่อไหร่มันมาก็คงมานั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะสำหรับ ในสังคมเรานี่แหละค่ะเนาะ ทุกคนก็คงเข้าใจนะคะ อันนี้ก็คือถ้าวันที่ลุงป้า หลุดทุกข้อกล่าวหานั่นแหละ คลิปต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ที่คนเหล่านั้นทำไว้กับลุงป้านะคะ วันนั้น FC พอตอทุกคนคงจะได้เห็นลุงป้าเอาคืนกันบ้าง ไม่ใช่เอาคืนเพราะว่าเครียดแค้น แต่เอาคืนเพราะอยากให้รู้สึกว่าเวลาเราทำคนอื่นไปให้เขามีทุกข์เนี่ย คนที่เขามีทุกข์น่ะ จากการกระทำของเราน่ะ เขาจะรู้สึกยังไง ใช่ไหมคะทุกคน มายเลิฟเจเจ เนี่ยสนับสนุนนะคะ สนับสนุนให้ ดำเนินการกับคนที่ปรักปรำหรือให้ร้ายหรือร้องเรียนกลั่นแกล้งเรานี่แหละค่ะ ให้รู้ซะบ้างว่าการที่ถูกคดีมีคดีความน่ะ ต้องไปลงไปศาลขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย มันจะรู้สึกยังไง ต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทาง ที่ต้องไปแต่ละครั้งเนี่ย มันมีค่าใช้จ่าย มันมีเวลาที่ต้องไปนะคะ แทนที่เราจะมีเวลาทำมาหากินของเรา แต่ต้องเสียเวลาไปกับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเรา ไม่ควรจะต้องไปโดน คนอื่นกลั่นแกล้งขนาดนั้นนะคะ ถ้าความจริงน่ะ มันไม่ได้ เกิดผลอะไรกับ เขาเรียกอะไรส่วนรวมที่มันต้องสาหัสอะไรมากมายเนี่ยนะคะ คนคนนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะไปเป็นใหญ่เป็นโตได้ค่ะ เพราะในเมื่อแค่สิ่งเล็กๆคุณยังกลั่นแกล้งคนอื่นเลย นับประสาอะไรคุณจะยอมรับหรือรับสิ่งต่างๆได้ที่จะรุมเร้าเข้ามาไม่ว่าจะการตำหนิติเตือนหรือการพูดถึงในสิ่งต่างๆที่กระทำลงไปนะคะไปเป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้ค่ะไปบริหารอะไรก็ไม่ได้ เพราะความเอาแต่ใจตัวเองเล็กๆน้อยๆฉันก็จะทำฉันก็จะให้มีคดีฉันก็จะฟ้องเนี่ย ไม่สามารถที่จะเป็นใหญ่เป็นโต ให้กับตัวเองได้ นะคะถึงมีก็ต้องเจ๊งนะคะเพราะว่าไม่มีลูกน้องคนไหนที่จะอยู่ด้วยได้หรอกค่ะ เพราะความที่ว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ใครทำอะไรคือต้องตามใจฉันฉันอยากทำอะไรฉันจะทำโดยไม่ฟังเหตุผลของคนอื่นนะคะไม่มีทางที่จะเป็นใหญ่ให้ตัวเองได้ค่ะ มีแต่ที่จะทำไปแล้วตัวเองจะต้อง มีคดีเพิ่มมากมายเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ เราฟ้องใคร เมื่อมันไม่เกิดผล โดนยกฟ้อง คนเหล่านั้นเขาก็จะมาฟ้องคุณกลับนั่นแหละค่ะนะคะ เพราะเขาอยากให้รู้ว่าคุณทำกับเขาน่ะ มันเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียค่าใช้จ่ายทุกๆอย่างที่ไป เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเนี่ยแหละค่ะเขาถึงบอกว่าเราไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะคะ อยากให้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำกับผู้อื่นน่ะ มันลำบากลำบนแค่ไหนที่ต้องเจอข้อหาคดีต่างๆที่ ทำให้เรามีภาระหน้าที่ที่ต้องใช้จ่ายนั่นแหละค่ะ เมื่อรู้ทั้งรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำคือความกลั่นแกล้งผู้อื่น เกลียดเขาแล้วไม่ชอบเขาแล้วจะทำยังไงจะกลั่นแกล้งเขาด้วยวิธีไหน จ้องจับผิดเขาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่ใจไม่มีความสุขนะคะทำยังไงใจนั้นก็ไม่มีความสุขไม่มีทางที่ใจนั้นจะเจริญขึ้นได้นะคะ ก็จะตกต่ำไปเรื่อยๆเมื่อเราคิดแต่สิ่งต่ำๆนะคะ จิตใจก็จะต่ำลงไปด้วยนะคะ ทุกอย่างนั่นแหละค่ะรวมถึงชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละค่ะเมื่อเราคิดแต่ด้านลบ ทำอะไรที่มันลบๆนะคะวิบากกรรมด้านลบๆก็จะเข้าหาเรานะคะทุกคน ใครที่เป็น FC ลุงป้า มายเลิฟเจเจ เชื่อเสมอว่าคุณมีจิตใจที่ดี ที่อยู่กับลุงป้าด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยค่ะ มายเลิฟเจเจ ว่าเชื่อ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์คุณมีจิตใจที่งามสง่านะคะ งามสง่ามีเมตตามีจิตใจที่เกื้อหนุน กุศลมากมายมหาศาลเลยล่ะค่ะนะคะ เพราะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นกลั่นแกล้งผู้อื่นนั่นแหละค่ะอันนี้ก็เลยเอาออกมาพูดว่า วันหนึ่งเราคงจะได้เห็นคนเหล่านั้นได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำนะคะ และเชื่อว่าส่วนตัว มายเลิฟเจเจ นะคะ แม้แต่กระทั่งน้องในไส้ นะคะ ที่ทำให้ป้าเดือดร้อนมากมายขนาดนี้ทำให้ลุงเดือดร้อนมากมายขนาดนี้ คงไม่เว้นหรอกค่ะ ใครจะบอกว่าป้าจะเว้นเพราะเป็นสายเลือดเดียวกัน ส่วนตัวไมเลิฟไม่ค่ะ ในเมื่อเขากล้าทำเราได้ขนาดนั้น เราจะยอมเขาขนาดนั้นคงเป็นไปไม่ได้ ขนาดจะฟ้องเราให้ได้ว่าทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ย สร้างเพื่อให้ลูกของเราได้มีอนาคตข้างหน้า เขายังฝันว่าจะต้องเอาให้หมดทุกอย่าง เอาให้หมดทุกอย่างไม่ให้เหลืออะไร ให้กลับไปเป็นคนที่ไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิม เห็นไหมคำพูดของเขาเนี่ยนะคะ มันส่อให้ถึงให้เราเห็นว่าคนเหล่านั้นไม่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับลุงป้าเลย แล้วคุณที่เป็น FC ลุงป้าทั้งหลายมั่นใจเลยค่ะ ลุงป้าไม่มีทางปล่อยผ่านแน่นอน ยังไงก็ กลับคืนเหมือนกันนะคะ มายเลิฟเจเจเชื่ออย่างนั้นค่ะ คนเราเมื่อเรารักความยุติธรรม เมื่อเรามีจิตใจที่ ต้องการความยุติธรรม เมื่อเราได้มาแล้ว คนที่กล่าวหาเรานะมันก็ต้องได้รับผลที่กล่าวหาเราเหมือนกัน ว่าทำให้เราเสื่อมเสียแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวไมเลิฟเชื่ออย่างนั้นนะคะ ว่า ลุงป้าไม่ปล่อยค่ะ คุณจะออกมาด่ามานั่งว่า คิดว่าเป็นสายเลือดเดียวกันแล้วเขาจะไม่กล้าทำเป็นไปไม่ได้ค่ะ นะคะ ต่อให้เรามีจิตใจที่มีเมตตาแค่ไหนนะคะ เมื่อเขาย่ำยีเราเนี่ย ได้ตลอดเวลาได้ทุกๆวันนะคะ และคำพูดแต่ละครั้งที่ออกมานะคะ มันไม่มีความเป็นเครือญาติกันอยู่เลย เป็น FC ลุงป้าทุกๆคน จะยังให้อภัยโดยไม่ฟ้องร้องกลับไหม คิดแค่นี้แล้วค่ะนะคะ ส่วนตัวไมเลิฟเจเจต่อให้เรามีจิตใจดีแค่ไหน ก็จะอยากให้รู้ว่าการมีคดีความมันเป็นยังไง เขาจะได้รู้สึก จะได้ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเหยียบย่ำหรือทำร้ายผู้อื่นเขานะคะ ให้เป็นทุกข์ ตัวเองรู้สึกบ้างจะได้รู้นะคะ เผลอๆนะคะ อาจจะยังไม่ถึงลุงป้าได้ทำด้วยซ้ำนะคะ เมื่อวิบากกรรมเข้ามาถึง อาจจะเจอกับตัวเองโดยไม่คาดคิด โดยไม่ได้ฝัน โดยไม่คิดมาก่อน อาจจะเจอก่อนที่ลุงป้าจะฟ้องด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับคนที่ทำอะไรไม่ดีกับลุงป้า FC ลุงพลป้าแตนเห็นมาหลายคนแล้วนะคะ เนาะคลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้ลุงป้าค่ะ สู้ไปค่ะ ในวันข้างหน้าสู้เพื่อความถูกต้องของเรานั่นแหละค่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็ต้องสู้ความถูกต้องความยุติธรรมต้องได้กลับคืนมานะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกๆคนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวนะคะ หากใครพอมีกำลัง ก็ช่วยกันสนับสนุนโครงการของคุณนาทีด้วยนะคะ ถึงจะเป็นโครงการของใครก็แล้วแต่ แต่เมื่อเราทำสิ่งดีๆนะคะ เราก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ ในคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ มาริพีชลูทินแซดแล้วก็ของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ทุกๆคนนะคะเนาะใครที่ค้าขายนะคะ เราให้กำลังใจทุกคนค่ะ เมื่อวันที่เขามีโอกาสจะค้าขายให้เขาค้าขายค่ะ แต่ฝากสิ่งหนึ่งด้วยนะคะว่าเมื่อเราค้าขายสินค้าของเราด้วย อย่างหนึ่งก็อยากให้แนะนำว่าช่วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin บริษัทมนโอมโฮมซับ ในคลิปของคุณด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ